ดาวศุกร์ย้ายแล้วนะครับ บอกเลยว่ามีกลุ่มราศีโดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักและเนื้อคู่มาแน่นอนนะฮะถ้าเกิดคุณเป็นหนึ่งในราศีที่กำลังรอฟังในเรื่องของความรักความสมหวังฟังเลย4ราศีที่โดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์และมีเกณฑ์จะเจอคู่นะครับใครไม่สมหวังก็จะสมหวังมากขึ้นนะครับบอกเลยว่าปังสุดๆเลยตั้งแต่ดาวศุกร์ย้ายในวันที่1ธันวาคมนะครับราศีแรกแน่นอนนะครับคือชาวราศีตุลนะครับความรักมาแน่นอนเสน่ห์ช่วงนี้มีมาตลอดนะครับเรียกว่ามีเสน่ห์ทำให้มีคนเข้ามาหาในชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับใครโสดเนี่ยเตรียมรับมือเลยแต่เรื่องของการค้าขายเนี่ยคุณก็จะโชคดีไปด้วยถ้าเกิดคุณต้องใช้เสน่ห์หรือการพูดเจรจานั่นเองนะฮะช่วงนี้แต่งตัวสวยๆเข้าไปนะดูดีๆไว้นะฮะราศีที่2นะครับได้แก่ชาวราศีเมษนั่นเองชาวราศีเมษเนี่ยโดดเด่นในการแต่งตัวสีฉูดฉาดนะครับและพยายามลองหาโอกาสนะครับเพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณทำอะไรก็มีคนสนใจคนช่วยเหลือคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะฮะราศีที่3นะครับได้แก่ชาวราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์นี่โดดเด่นจากการทำงานครับทำงานแล้วเงินเข้ารัวๆเพราะเสน่ห์ของคุณนั่นเองนะฮะราศีสุดท้ายนะครับพลาดไม่ได้นั่นคือชาวราศีมังกรนั่นเองมังกรเนี่ยโดดเด่นในแง่ของการไปเจอผู้คนครับอาจจะมีโอกาสได้ไปออกสังคมอะไรเงี้ยแล้วจะมีโอกาสที่คนสนใจเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์คุณจะสมหวังใครที่มีปัญหาอยู่ก็จะราบรื่นนี่คือดาวศุกร์ย้ายของคุณครับถ้าเชื่อคอมเมนต์กดแชร์อย่าลืมเมมคลิปนี้ไว้แล้วเจอกันใหม่กับอาจารย์ไหมครับ